นั่งกินกินให้อิ่มก่อนลูก
มากันพร้อมหน้า เอากลับกันบ่ ว่าได้ข้าวเหนียว ครับครัวสามพี่น้องก็มานะคะ
ครับก่อน
สวัสดีครับ
เอาใส่ถุง
ไอติมนี่บอกคนตักนี่
เร็วแล้วรูปหล่อ
โอ้คนตักนี่หุ่นไอติมด้วยนี่เนาะ
ยายเอานี่เด้อ บ่เอาถ้วยกินบ่หมด
ตักให้เด็กน้อยก่อนทางนี้ก่อนเพื่อสิเมื่อ
เมื่อเลยเมื่อเลยฮอนเฮือนก็กินน้ำทางเมื่อได้ฮอนเฮือนละได้นะ
ไก่เติบอยู่ได้จากคุณมานี่เนาะ
บ่ เฮือนที่อยู่นี่เหรอ บ่หัวคุณเจ้านี่ เมื่อน้ำทางกลางหลังพอแล้วลูก
ไก่เติบอยู่นะคะ อ้าวรองเท้าหายไปไหนเลยลูก
มึงไว้ว่าซันตักไว้ว่าซันเห็นว่าเขารอนะ
ฮะ อยู่บ้านใส่คู่นี้ไปก่อนกลัวหายบ่
นอนหรือ
มันยังใช้อยู่นะคะรองเท้า
เอาอีกถ้วยครับ เพิ่นยังใส่ไปโรงเรียน
เมื่อใส่โรงเรียน
บ่ใส่เกิดนักเรียนแล้วเพิ่นใส่แต่เกิบนี่
บ่หายดอก บ่เป็นหยังมันบ่คะ
หายบ่ได้หวดนี่
ฮะ
หาย
ฮะ
พ่อห้าวให้นักเกิดนักเรียนเฮียแล้ว
ให้นี่ก่อนให้พระเอกก่อน
กินอิ่มแล้วยังนี่ตัวพร้อมๆนี่อิ่มแล้วบ่ใส่นี่
อิ่มแล้วครับตัวนี้
อิ่มแล้วบ่
ยังมากินอีก
อ๋อผู้ตักก็ได้เอ้า
บอกอายเมื่อกันเด้อล่ะว่ะ
กินข้าวหรือยังครับนี่กินไอติมหรือยังลูก
ขอบคุณครับสอนคิวดิ
ปันยิ่งคิว
อ๋อเดี๋ยวแม่เอา ถ้าเป็นลูกมันยิงโอ้ยดีใจขนาดคิวสวยไม่ต้องไป
เดี๋ยวมันหก
ดีได้แล้ว ไอศครีม
งาม
ฝากพี่เดี๋ยวมีใส่ถุงให้อีกก่อน
ยังอยู่อ่ะ เดี๋ยว
ไหนกินด้วยดิ ตากินด้วยดิ
ฮัลโหลมันเบิดแล้วลูก ฮัลโหลมันเบิดแล้ว
จ้า ไปไหน
ตากินด้วยดิ
ตักให้ตาเขา
ให้นี่เขาก่อนเขาจะกลับแล้วลูกให้เขาก่อน
ฮอดกับเมื่อกินต่อแหละฮะเพื่อฮอดมันก็ย่อยมันกิน
เอาตักให้ตานั่นแหละอ่ะให้ตาก่อน
ไม่ต้อง
อันเพชรเอาอันนี้เหรอ
ไงเลี้ยงแม่พ่อแม่ก็บ่ส่ง
ไม่ต้องเอาเยอะหรอกเนาะเพราะหนูกินสองเที่ยวสามเที่ยวแล้วเดี๋ยวจะ
ไปกลัวละนี่
เป็นหวัดกัน
ไปเบิ่งเพลินเนี่ยบ่ ปีกลัวแล้วเขาก็สนใจเลี้ยงที่ไปอะไรเมื่ออะไรนี่
ได้แล้วได้แล้ว
ครับ
เดินทางกลับไปมาเนี่ย
ใครเลี้ยงเขา มาแล้ว
เอากับข้าวก่อน
ฮอดของเล็กแน่บ่ไปลูก มันฮอดเล็กก็เมื่อวานนี่
อ้าวถึงเวลากลับแล้วบัดนี้ลบมาอีกมื้ออื่นผมว่าลบมานี่ ลบมามื้ออื่นเนาะ
จ้า ครับก่อน
ดีครับเดี๋ยวไปส่งที่รถ ไกลเติบอยู่นะนาโพนะจากนี่นะ ประมาณจะกิโล10 กว่ากิโลได้อยู่10 กว่ากิโลนะคะ เดินทางมาครอบครัวสามพี่น้องก็มา กินอิ่มเต็มที่เลยเนาะ
อ่านี่แหละค่ะ
แล้วก็ห่อกลับบ้านด้วยนะคะ เลยนะคะ วันนี้โรงเรียนหยุด พรุ่งนี้ไปโรงเรียนยังไงนี่
มา
<laughs>
จะพามาอีก
พามาอีก
ไปเดินทางครับ
นี่แหละ อัดซีไปเลย
ตอนซีแล้วบ่
สอนซี
อาจจะพ่วงล้อเนาะ
มานี่ก่อนก็ได้เร็ว
พ่วงล้อนี่ก็จะใครอยู่
ๆดีๆนะ
เออ
ไป
สตาร์ทไหม
เออ
ได้ปะเออได้แล้ว พ่วงไป โอ้ซีนะคะ อัดซีนะคะ ขับรถดีๆเด้อ
อันนี้น่าสินั่งตะกร้าเด้อหมอน้อยๆนี่
หมอน้อยๆนั่งตะกร้าอีก
เออ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เพิ่นรีบกลับ
อัดซีพี่น้องเอ๋ย
ของเรือเด้อ
เอา
โชคดีขับรถปลอดภัย
ไข่พะโล้แล้วก็แกงจืดแล้วก็ข้าวน้องเป็น ได้สำนันละ
นั่นอยู่ค่ะ
วันก็บ่มีหยังหลาย
บ่มีปันนั่งหลายแต่ก็อิ่ม
เออเอา
เต็มที่ไปเลย
เด็กน้อยนี่มันนอนตากแดดอยู่นี่สองคนนี่ ทำไมอะลูกทำไมไม่เข้าอยู่ในร่มล่ะ นั่งเล่นหรือว่านั่งอาบแดดนี่
คือผ้ากับตากแดดบ้านนี่ แดด แดดหุ่มๆเฮ้อ คือเมฟเลยบ้านนี่
ตากแดดตากแดด
<laughs>
อาบแดดยัน
เอออาบแดดเนาะ
บดำ
โอ้ทางพุ่น ก็พากันเฮ็ดหยังนั่น
ส่วนไม่ใช่นี่ก็
ให้ทายด้วยสิ ให้ทายด้วยสิ
ได้อยู่หรอกมั้ง
เพิ่นให้พระเหรอ ก็รู้กี่
อ๋อ
อ๋อหยังหัน
ไม่พลอย
โอ้เพิ่นให้เม็ดพลอย
ไปทำบุญตรงนี้
อ๋
ไม่ทำบุญมันจะไปต่อชีวิตตัวเอง
อ เม็ดพลอยนะคะ
จะทำหาย
เม็ดพลอยเม็ดพลอย
โอ้ยมันหน่อยเดียวโยมเอ๋ย จะให้ตัวเองได้ต่อ ร่ำต่อรวย
สาธุ
กุศล ให้ร้ายไม่ได้หรอกโยมแพง
เออไฮไลท์บ่ได้แพงเพิ่นว่า
จริงจริงจริง
อันนี้ก็คือเตรียมนะคะ
โอ้ย ต้อง
มีดอกบัวนะคะมีซอง น่าจัดเป็นถวายบังสุกุลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
เออเอาไป
เอาที่หลังก็ได้ค่ะ สาธุนะคะ นี่นะคะใส่พรุ่งนี้เหรอคะ
โอ้ยใส่วันนี้ก็ได้โยมพรุ่งนี้ก็ได้
ว่า อ๋อ
เป็นผู้สุดท้าย
โอ้ย
วันนี้ก็ได้พรุ่งนี้ก็ได้
รอยจริงๆเลยโยมอันนี้
ใส่วันนี้ดีกว่า
เขาไปทำหัวแหวนถึงมันจะเล็กก็จริงโยมแต่ว่ามันเขาเคลียร์มาเรียบร้อยแล้ว
ทำเหีย ทำหัวแหวนนะคะ
รอยโอ้ผมได้จังเม็ดเนาะนี่
เราไปวางตรงฐานพระเหรอคะ
ใช่โยมอธิษฐานเลยหน่อยใส่
1 2 3 4 5 6
อ๋อตอนนี้เลยก็ได้
ข้อใส่อะไร
6
โอ้ได้หก
ใครจะใส่พรุ่งนี้ก็ห่อกระดาษที่ดี
อ๋อค่ะ ใส่พรุ่งนี้ก็ห่อกระดาษดีๆนะคะ พรุ่งนี้ดีกว่า
ของเจ้าได้เท่าไหร่
ได้จังเม็ด ยังไม่ได้นับ1 2 3 4 5 6 7 8
8
8เม็ด
ของผม6
เจ้าเด้ 6 8
เอา
ต้องมีกล้องส่องโยมต้องมีกล้องส่อง
6 8มาสั่น มาตีล่ะ
แต่ตอนนี้จะเป็นในส่วนของ
ฮะ6 8 10
โอ้บุญหลายกว่ามูได้10
บุญหลาย
มานั่งแล้ว
บุญหลายก็หมู่ไป
ใส่น้ำกัน
จากเนาะจากเนาะ
ได้หก
ได้หกตัวใหญ่นั่น
10 กว่า
ได้10ไปบายบายเฮาก็ใส่กันเลยคอยได้เท่าไหร่เฮ้อ1 2 3 4 5 6 7 8ข่อย
เดี๋ยวก็จะได้ไปกู
8
เมื่อบุญสามไอ้ที่เจอกินนะบุญเก้า
แวะเขาดอก เพิ่นนี่เพิ่นก็ไปแจกพลอยอีก ไปแจกไปเลยนี่ ตัวรอพระยังเหลือเยอะอยู่ใช่ไหมอันนี้เหลือหลายอยู่เนาะค่ะอ๋อค่ะ นะคะ
ใส่ลงในหูนะบ่เสียบ่ใส่
สาธุเด้อขออยู่ดีมีแห้งอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนอธิษฐานเหรอคะ
อธิษฐานแล้วก็ใส่เลยโยม จะได้ฐานเงินฐานทอง
โจไหน
ได้ยังโอ้โหนี่พันล้านเลยนี่มีแต่แบงค์พันนั่นเนี่ย
โอ้ยังน่ะ มาพายัน
รวยเติบที่เอาแบงค์พันมาตัดเล่นนี่
ขอนี่พายันมา
เอา
เพิ่งเลยเนาะ ของดีของกลางอัดเพิ่งกันเนี่ยเลย
เอาผู้ใหญ่ได้พลอยยังเอา
ช่องมาดามโกปังปังนะคะ
มา มีเพชรมีพลอยอีกโอ้ยอย่าเอา
สาธุขอให้แข็งแรงร่ำรวย
อันนี้พลอยแท้ๆแล้วนี่พลอยหัวแหวน
มี แต่คนรัก
ขอให้คนรักคนบูชาช่องมาดาม
เอออธิษฐานดีๆอธิษฐาน
ผู้ใหญ่
โก
ดีๆใจเย็น
ใจดี นะจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อสา
ๆยังไม่ได้เหรอ อ๋อเมื่อกี้เขาเข้าแถวกัน
ธุนี่เลยเนาะ
เอา
โอ้ปะทะเอ้ยปากกายกไม่ได้ พอดีเลย นี่เยอะ
ไหนละเจาะที่ไหนละเย็บจะบอก
พิษพลอยนี่เยอะไปเปิดเจ้าเลย
เอาใส่ตรงกลางเลยโยม นี่ไม่ขาดทุนใครมีกำไร ในที่เกิดไม่มีขาดทุน นะ ไม่รู้เนี่ยพี่ยาเขาเขียนติดดวงให้อยู่
แล้วก็อธิษฐานเอา
เดี๋ยวผู้เจ้ากระเจาะ ให้เจ้าเครื่องพึ่งเดี๋ยวนะ
เพิ่งกับพึ่งเลยปลายยอดเลย
โยมนี่ก็เอาจริงจังเลยนะเนี่ย
วินาทีสำคัญ ใครมีของดีใครมี อย่างที่เป็นสิริมงคลก็ไปหยอดใส่เนาะ
ไม่ยังฮะเฮาสิริมงคลฮะ
เงินทอง
เงินทองฮะ เอาบริจาคไปเลยใส่ทองบ่ได้มี10 บาท5 บาทนะเอา
ใส่แต่เงินก็พอละอาจารย์นะ
เดี๋ยวเราใส่เงินก็ได้เนาะ
ใส่เงินซะละ9 บาทชีวิตจะได้ก้าวหน้า
โอ้ใส่เหรอ อ๋อใส่เงินก้อนสัน อ๋อได้อย่างเงี้ยดูดเงินดูทองอีกแล้ว
ตวงกินะ
คือมาหลายคักแค่นี้
มา แน่ตัวดูดอีกแล้ว
โอ้ดูดอยู่สินะ
มันก็จะพอแล้วเด้อ
มาบุญเหรอ
บ่ได้บ่เป็นหยังดอก
น้องเจ้าสายพูดนะ โอ้ไปใส่พูดบ่
หมดแล้วหมดแล้ว
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
มีเบิดนะคะเนาะ
โอ้ยทีนี้ก็แหวนเงินแหวนทองนี่แหละ
ว้าโต
ฮะ กระได
วินาทีสำคัญนะคะ อย่างนี้เดี๋ยวแว่นทองอีกนะ
ห่วย มันมีตัวไหนกับบ่เหลือเลย
น่ามีเบิด <laughs> แม่พระอาจารย์ ใส่เงินก่อน
ได้
ยอดเลยอาจารย์
อธิษฐานแล้วก็ อะไร เอาอะไร โอ้เลยเอาบูชาอะไรก็บูชา มึงจะเอาอะไร เกิดวันอะไร อาทิตย์มึงเอาสีแดงไป เอา เกี้ยหลังเต่าเอาไปพอ อธิษฐานดีๆมึงอย่าเพิ่งรีบ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคุณว่า
อ้าวทีนี้ก็สร้อยเงินสร้อยทองเลยทีนี้
เบอร์ให้มีทุกอย่างแล้ว
เดี๋ยว
นะคะ
ก็ไปพลอยพระอาจารย์ใส่เงินใส่ทองอะชอบอยู่นี่
โอ้นี่เม็ดเบ้อเร่อเลยโยม
แน่
อันนี้ถวายพระพุทธกันแล้วกัน มีเม็ดเดียว
พิธีหล่อเงินนะคะ เอ้ยหล่อพระนะคะ
โอ้ยอันนี้สวยโยมหน้าเกี้ยวนะโอ้โห
แม่
เฮงๆรวยๆเลย
โอ้ยเนาะพระอาจารย์อ้อยขนาดเลย
ญาติโยมอยากได้อาจารย์
โอ้ยโยมอย่าไปนั่นเลยจะเอามาใส่หลวงพ่อ
พระอาจารย์อ้อยมากเลยอยากได้ทุกคนบัดนี้ <laughs>
เอา เดี๋ยวเราก็จะไปหยอด
ก็เป็นสมบัติหมู่บ้านโยมนี่แหละ
มีเหรียญทองไหม
จะเป็นสมบัติใครหลวงพ่อก็ไม่เอา
เอาไหมเหรียญทองอ่ะ
เหรียญทองบ่
เออเดี๋ยวนี้มีอยู่
มีเหรียญทองด้วย
นี่ดิ
ก็มีแต่เหรียญบาทแรกซะ
น่าสน
นะ ทอง
นะพอดีนะบาทหนึ่งนะเอา อันนี้เก็บไว้ที่รักค่อย
แลกกันซะ
นะเพื่อจะเป็นสิริมงคลแลกกันเอาไว้
เอาถวายคนละพันล้านมาคนละหน่อยเอาอีกไหม อันนี้แบงค์พันนะแบงค์พันตัดเรียบร้อยแล้ว500ยังกล้ามาตัดเล่นเงินอีหลีดิ
ฮะมีเงินอีก
บ่แม่นอีเหลนดินี่ คนรวยเกิดไปเอาเงินมาตัดเหรียญ
โอ้ มีอย่างอีบันเนี่ย โอ้ยพระอาจารย์นี่มีอะไรเซอร์ไพรส์ตลอดเลย
คนละนิดคนละหน่อย
ฮะ
โอ้โหพันล้านรวยพันล้านแล้วเอา เอา เงินเติบเอาเงินมาตัดเหรียญมันธรรมดา
ห้า ห้าเด้อห้า หก
ของแท้เด้ของแท้บ่เป็นของปลอม
ห้าเด้อห้าแล้วก็ เจ็ดแปด เก้านะคะเก้า แล้วก็10
โอ้โหแน่นเอียดแน่นเอียด
แน่นมากเลยค่ะ
แน่นหน้าตรงนี้
นอน จะมา
แล้ว
วันมหาเศรษฐี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสุขทุกคน
ถามอาจารย์ปรีชามันเลิกอะไรมันเลิกเศรษฐีหรือเลิกอะไรไม่รู้
สัตว์ที่
เออก็เฮาเสื้อหั่นระเบิดเฮาบ่ทันใด
อาจารย์นี่ตัวปลอมมันบ่ดูดนี่
โอ้ถ้าไม่ดูดใช่ไหม
ครับ
โยมก็เอาใส่ถุงเล็กๆก็ได้
เต้นเรียนบ้านมันดูดเนาะ
เออนี่แหละเอาอย่างนี้แหละเนี่ยดูดเนี่ยดูดเงิน
อืม
1,000,000% เห็นไหมล่ะ
แม่มีเบิด
ทำไมเรียนไอเรียนทำไมไม่ดูด
มันไม่ดูดมันโลหะคนละอย่าง
ไม่รู้
นะ
โอ้โหตื่นน้องน้ำมันดูดในไหนก็ตึงไป
อะไร
เอาป้องนึ่งจากกิโลนะ
นไปปลอมนไปมันก็ปลอมมันดูที่ไหน
อย่าไก่ตะอย่าไก่แตก
นี่ก็แล้วกัน
ไม่ให้ป้อนจันกิโล
นี่เบี้ยเงินเบี้ยทองนั่น
โอ้ให้เอาป้องอีกแล้ว เช็คจากนี้นะ
เอาไปหยอดนะเอาไปหยอดนะหาพูดที่บ้านนะ
เอาป้องนะ
แกทำไมหน้าแกมาบอก
กันดู
เต็มมืออยู่แล้วแก
เรียนดู
มาบ่อยจังตรงนั้น
เลี่ยน เลี่ยนกี่ฮะ
โอ้ยอันนี้เบี้ย
เลี่ยนกี่
เบี้ยทอง เออเรียนเงินเรียนทอง เบี้ยเงินเบี้ยทอง
แม่ให้บุญเบี้ยเงินเบี้ยทอง
ได้ยินไหม
นั่นแหละครับอาจารย์นั่นน่ะโอ้ยพยายามหาเบี้ยเงินเบี้ยทองอีก
ทีละน้อยทีละน้อยเอา
โอ้ยใจเธอหน่อยลูก
เหยียบขาตะกล้องค่ะเด้อ
ไปไปไป กล้าไปประหยัดกล้า ไป
ยอดนี้มาไหน น้องอ้นจะยอดนี้ไหน เอาป้องเยอะเรียกเงินเรียกทอง
เรื่องหลักตัวสับตัวสับ ก้นนี่
เอาเล่นมา โอ้แก้วเก็บสีมณีเก็บแสง เรื่อง ใช่ เออดูเยอะๆงั้นแหละเอาอย่างนั้นแหละเออ อ้าวไปใส่ ฮะ เป็นยัง เอาสบายมาพูดล้าบนดูดให้เนาะดีแล้ว อันนี้เป็นไอ้ที่ยกเอาไว้ก็เป็นทับภายนอก อันนี้เป็นทับภายใน โอ้ยหมดโยมโอ้ยไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
นะคะ นี่คือพิธี เตรียมการหล่อพระนะคะ สาธุสาธุค่ะ
ทองไหนเลย ฟังนี่เหรอ
นะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ